สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้าวจี่หอมๆนำกันเด้อจ้ะ จี่ข้าวทาไข่ค่ะพี่น้อง อาหารญี่ปุ่น ข้าวจี่ทาไข่เพิ่นว่า กินนำกัน กุกกุกกุกอันนี้พี่น้องเลยกุกจี่ข้าวอันนี้ ล่ะกุกมือโปเพิ่นว่าก็มันสิโปทำไมนี่มือเพิ่นว่ามันละโป
อ้าวลืมทาปลาแดกโอ้ยแซ่บเลย
สิใส่จะได้ปลาแดกบัดนี้
เอ้า
เพิ่นสิทาไข่แล้วทาปลาแดกนำเด้อพี่น้อง
อืมผันลืมโอ้ลืมไปแต่
เอาเอ็ดสูตรปลาแดกให้เพิ่นเบิ่งดู เอาลองเอ็ดสูตรปลาแดกดูบัดนี้กุก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมันยังไม่
กินจังไดมัน รู้สึกตัวแล้ว
ร่มไปนอนเนาะ
ฮะ
ร่มไปนอนโอ้ยนี่
เบิด เบิดมือแล้วเราบ่รู้สึกตัวเราบ่ ฟังเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนะ แต่ไปเตะตีนะเราแต่ต้องมือเราก็บ่ได้ เราไป บ่ที่ขี่ตีตัวเลยนะโกนสอสอบ่มือตาจักมือเลยปัดมือบ่มือตา บ่คือ
นี่เมารุ่น
น้ำปลาแดกมาแหน่สิหวดจังเลย
บ่ใส่จานก็ใส่ถ้วย
จักแล้ว ก็บ่บอกสูตรเขาเนาะ
อืม มันก็จุ่มบ่ได้แล้ว
นี่เด้จานตั้งอยู่นี่ดิ จานหยังอะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เตยมาก่อน พอดีแห้ง ปลาแดกแซ่บไหม
จานเปล่าหั่นล่ะเพื่อนหั่นเด้ เอามาเถอะได้อยู่ดอกไปเลยเขาเอามาไว้ใส่ข้าวจี่นี่
อ๋อก็อิ่มเลย ซิมมือดูเค็มอยู่ปลาแดก
นี่น้ำปลาแดกเด้อพี่น้องมา
เค็มอยู่
กุกเพิ่นสิใส่ปลาแดกพี่น้อง
อืม
อืมอย่าจุ่มดุ
น้ำลายไหล
จุ่มดุนปานนั้นหรอ
บ่แล้ว
ข้าวจี่ทาปลาแดกพี่น้องเอ้ย สูตรเด็ดเพิ่นว่าข้าวจี่สูตรเด็ด
อืม
ปลาแดกปลาแดกนัวพี่น้อง พอละ บ่ใส่พริกนำบ่
เออเอาพริกป่นมาใส่ก็คักเลย
ข้าวจี่ทรงเครื่องเลยเนาะ
อืม
โอ้ได้การเลย
โอ้เบิดแล้วปลาแดกก็เลย
ผู้เด เทอีกเลย ใส่ลองมึงจักสองสามปั้นก่อนบ่ได้บ่
สี่แล้วได้ พอแล้วซะ พอแล้วมันสิแซ่บ เดี๋ยวไข่ซุปอีกรอบหนึงมันจะบ่เค็มหลาย
หอมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หอมคักบัดนี้หอม
มันปลาแดก
หอมกินไข่ใส่กันกับปลาแดกเลยเข้ากันปานหยังพี่น้องเอ้ยใส่ปลาร้านั่นแหละพี่น้องน้ำปลาร้าน้ำปลาแดกนัวนั่นแหละ
ให้คนขี้ร้ายซิมดู ให้คนขี้ร้ายซิมปลาแดกดู
ในปลาแดก
ข้าวจี่ทาน้ำปลาแดกนัว
โอ้
ซิมไปลังซิมทางไหนให้
มันจะเป็นเค็มไหม
มันสินัวไป
มันจะเค็มไหมอ่ะ
อ๋อเค็มเฮาก็เยอะ
อันไหนชิมอันไหน
นี่นี่
อันนี้ใช่ไหม
หา
ตัวพี่ตัวพี่ตัวแห้ง
นี่ใช่ไหม
อืม
มันก็ฮ้อนแล้วก็มีหอย
อย่าเป่าเด้อย่าเป่าเด้
สิหอยจะได้กันยังว่าข้าวจี่
เฮ้ยเจอเจอ
อย่าเป่าห้ามเป่า
เจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซิมมึงดู
อย่าเป่า ห้ามเป่า ซุปอ่ะซุปอ่ะซุปอ่ะเออ
ดูแล้วช้อนกลาง
เออเออ
มันไม่หนาวเลยตอนนี้
เออกินเข้าไปก่อนมา
อืมบุกแค่ไม่ต้องเข้า
เป๊ะ แซ่บเป็นบ่
อุ้มละเข้าอีก
โอเค
แซ่บอีหลีมันบ่
อืม
แซ่บหลายมันบ่
เข้าไป
สุดยอดค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันข้าวจี่
ห้ามเป่า
เอาให้ตรงนี้
ทาน้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง
แซ่บนี้บอลเราเนี่ย
แซ่บอีหลีบ่ได้ว่าเล่นเด้อพี่น้อง
บอกเข้มลุง
เห็นบ่
บอกเข้มเลยว่ะ
ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะพี่น้อง
ทุ่มมาเนี่ยอันนี้ซุกยัง
สุกแล้วเอามาแล้วไหม
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้คลิปต่อไปค่ะพี่น้องคลิปนี้
เอามาแล้วไหม
แซ่บ
ขอลาไปก่อนเด้อจ้า
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ